มาก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับ วันนี้ เราก็ อยู่คอนโดนะครับ พอดีกำลังจะไป หาพี่แดงมิสทีนนะครับ
พอได้ มาขับพี่หลามนะครับ ก็ มีความรู้สึกที่แบบดีมากๆนะครับ มันแบบ เขาเรียกอะไร มันมีความสุขนะครับผม นะครับช่วงนี้ก็ FC ใครคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ เม้นบอกผมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ตันเลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับ พี่แดงนะครับพี่แดง พี่แดงนี่ครับ เรามาถึงแล้วฮะ
มาก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับ วันนี้ เราก็ อยู่คอนโดนะครับ พอดีกำลังจะไป หาพี่แดงมิสทีนนะครับ ไป เยี่ยมพี่แดงนะไปเล่นกับพี่แดงสักหน่อยวันนี้พอดีผมว่างนะครับ ไปเดี๋ยวไปรอดูกัน
มา ก็นะฮะเอาพี่หลามนะมาเจอกับพี่หลามนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านพี่แดงมิสทีนกันนะครับ มาฮะ วันนี้อากาศดีนะฮะมันแบบว่าอากาศมันจะเย็นๆน่ะ น่าออกทริปมากเลยอากาศแบบนี้ แบบมันเย็นสบายไม่ร้อนเลยนะครับผม พอได้ มาขับพี่หลามนะครับ ก็ มีความรู้สึกที่แบบดีมากๆนะครับ มันแบบ เขาเรียกอะไร มันมีความสุขนะครับผม ขับทีไรก็มีความสุขทุกทีนะฮะ เดี๋ยวไปหาพี่แดงหน่อยวันนี้ ไป เจอคนรักไก่อีกแล้ว ยูเทิร์นแบบรักไก่นะฮะ ไป วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะฮะ ก็ รถก็ไม่น่าจะเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นวันพักผ่อนนะครับผม <coughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย สำลักน้ำลาย
ไม่ผมอยากเล่นนะเพราะพันไปเห็นพอดีแหละไม่ใช่หรอก
<coughs> นะการจอดรถนะ เราต้องจอดหลังเส้นนะฮะ <laughs> เอ้ย <coughs> โอ้ยขออภัย สำลักน้ำลายตัวเอง <laughs> นะครับช่วงนี้ก็ FC ใครคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ เม้นบอกผมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ตันเลย ไม่รู้จะทำคลิปอะไรดีนะครับ <coughs> คลิปขโมยรถพี่แดงก็ทำไปแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับตอนนี้ หรือใครอยากรู้อะไรตรงไหนก็ถามได้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปตอบให้ดูนะครับผม ไปฮะ โอ้ยมันต้องจวดจริงๆเลย จวดดีจริงๆ <coughs> ไป ไหนไหนแล้วก็ฝากช่อง TikTok ใหม่ผมหน่อยนะครับผมเพราะว่าช่องเก่าผมได้แบนโดนบินไปแล้วนะฮะ <laughs> โดน TikTok แบนนะฮะช่องบิน <coughs> ก็ ชื่อเหมือนเดิมครับ T&T Rider นะครับ TikTok ผมขึ้นให้ดูนี่นะครับผม ตอนนี้ผู้ติดตามก็ยังน้อยอยู่นะครับ <coughs> แต่ก็สามารถกลับมาไลฟ์สดได้แล้วนะครับผม ใครอยากดูตอนผมไลฟ์สดก็เข้าไปดูได้นะส่วนใหญ่จะช่วงเย็นๆนะครับกลับไปฝากติดตาม TikTok เหมือนเดิมหน่อยนะ <laughs> โอ้ย มันน่าเบื่อจริงๆเลยนะเส้นรามคำแหงเนี่ยคือแบบ ถนนมันไม่ดีอ่ะ นี่เราถึงแล้วนะซอยมิสทีนนะฮะ ซอยมิสทีนนะฮะซอยมิสทีน ตามชื่อพี่แดงก็พี่แดงซอยมิตพี่แดงมิสทีน <laughs> เหตุผลหลักๆนะที่ชื่อช่องพี่แดงก็เป็นซอยพี่แดงมิสทีนเนี่ยเพราะว่า บ้านแกเนี่ยอยู่ในซอยมิสทีนนะแกก็เลยตั้งชื่อว่าแดงมิสทีนไปเลย
นี่คุยกับใครเนี่ย
นี่คือที่มานะช่องพี่แดง <laughs> ไป ต่อฮะ ลุยต่อBM จะไปฝั่งไหนเนี่ย เอ้ยถึงแล้วฮะจะถึงแล้ว เนี่ยผมชอบลืมตลอดเลยไอ้ลูกระนาดตรงเนี้ย เวลามากลางคืนนี่แบบว่า ผมนี่ตัวแทบจะลอย <laughs> ลืมว่ามันมี เขามีงานแต่งกันแน่เลยนะฮะ นะครับ ตดดีจริงๆ S1000 เนี่ย แค่ยกคันเร่งก็ตดแล้วนะฮะ พี่แดงนะฮะพี่แดง แดงนี่ครับ เรามาถึงแล้วฮะ พี่แดงสวัสดีครับ
เสียงมึงนี่เข้ามาตั้งแต่หน้าหมู่บ้านแล้ว
ฮะ นะครับก็มาถึงแล้วมาถึงบ้านพี่แดงครับผม ก็สำหรับนี่พี่แดง ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง T&T Rider นะครับเพราะว่าวันนี้ เดี๋ยวเรามาแกล้งพี่แดงต่อโอเคก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.